ดีด้วยนะคะพี่นิว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แป๊บนึงนะ ไฟตก
ครับ
นิวต่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามโอเค หนึ่งสองสามโอเคเก่งมาก
ครับ
นุนิวค่ะ
ครับ
ค่ะกล้องล่างเลยค่ะนุนิวค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับพี่นิว
ครับ
พี่นิวครับก็เซฟนะ
ครับ
1 2 3ครับ1 2 3ฮะ1 2 3ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เริ่มเลยเนาะ
ได้ครับ <chuckles>
ก่อนอื่นเลยยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้เนาะขวัญใจมหาชน
ใช่ครับ รางวัลขวัญใจมหาชนเป็น โหรางวัลที่ มีเป็น10 ปีแล้วอะครับแล้วแบบ
ใช่14 15 ปีแล้ว
โอ้หลายสิบปีแล้ว
รายการนี้หลายสิบปีแล้ว
แล้วแบบผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ เร็วนะครับเร็วสำหรับผมมากๆเลยเพราะว่าผม เพิ่งเข้าวงการมาแค่แบบประมาณ3 ปีกว่าๆเองครับแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเด็กตัวน้อยๆตรงนี้อยู่เลยแต่วันนี้ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนก็ จะ เรียกว่าเป็นตัวอย่างสำหรับเยาวชนให้ดีที่สุดแล้วกันครับอยากขอบคุณทุกๆคนเลยครับแฟนๆของผมมานานุซนซนหม่ามี้ซันชายนะครับที่ร่วมกันโหวตให้แล้วก็ขอบคุณโพลจากประชาชนด้วยครับใช่อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ วันหนึ่ง เราแบบ ที่เคยเห็นรางวัลขวัญใจมหาชนเนี้ยมายาวนานมากแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ตอนพูดบนเวทียังแบบ
อืม
ตื่นเต้นตุบตับตุบตับในใจมากเลย
เห็นว่าไม่ได้เตรียมมาด้วยใช่ไหมครับสุดว่า
ใช่ครับเพราะไม่คิดว่าจะได้ครับแล้วแบบอยู่ดีๆก็เอ้า
เออ
โอเคแต่ยังไงเรา
<chuckles>
ก็ต้อง
Go on ต่อ
ก็ต้อง สยบความตื่นเต้นนั้นไว้ครับ
อืมคนที่อยากขอบคุณมากที่สุดแล้วก็คือแฟนๆที่แบบ support ตลอดมาถูกไหมคะที่ทำให้วันนี้ได้
ใช่ครับแฟนๆแล้วก็ประชาชนทุกคนเลยครับก็
อืม
แบบเหมือน จริงๆเริ่มมาจากที่แฟนๆก็เสนอชื่อให้ผมด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำให้ผมได้เข้าชิงรางวัลนี้ครับ
หลายคนอาจจะคิดว่าการได้รับรางวัลที่ใหญ่ และก็อยู่ในเป้าสายตาของทุกคนต้องมีการวางตัวที่เหมาะสม พี่นุนิวคิดว่ายังไงคะรางวัลนี้กับตัวเราเอง
จริงๆแล้ว รู้สึกว่า ได้รับรางวัลนี้มาแล้ว จะต้องปฏิบัติตัวให้
อืม
สมกับรางวัลนี้ให้อีกมากๆขึ้นเยอะๆเลยครับ
เออ อืม
ในทุกวันนี้ก็ ผมก็มีเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องเป็นศิลปินครับ
อืม
แล้วก็เดินตามความฝันมาเรื่อยๆจนวันนี้รางวัลนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวที่ใหญ่มากๆผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ให้เหมาะสำหรับรางวัลที่ผมได้รับมาครับ
คิดว่าสิ่งที่เป็นเสน่ห์ในตัวเราที่ทำให้แฟนๆ support เรามาถึงจุดนี้ในเวลาสั้นๆได้รับรางวัลใหญ่แล้วคืออะไรคะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวผมแหละครับ
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีเสน่ห์อะไรหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
คิดว่าแฟนๆน่าจะรักผมที่เป็นตัวผมครับแล้วก็
อืม
ผมเป็นคนไม่ค่อยคิดร้ายคิดไม่ดีอะไรกับใครด้วยวันๆก็
อืม <chuckles>
เป็นเหมือนตอนนี้จริงๆก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยครับเป็นเด็กน้อยที่ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
แล้วกันครับ
อย่างคนที่อยู่ข้างล่างสายตามองจากพี่ซีเอง แบบรู้สึกดีใจกับเราด้วยมีอะไรจะขอบคุณพี่ซีไหม
โอ้ยคนนี้
เออ
คนนี้
เห็นว่าแอบโหวตให้ด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้เฮียเหมือนกันครับว่ามีแอบไปโหวตให้หรือเปล่าครับแต่ว่า
มีแอบโหวตให้ด้วย
เฮียก็คอยยินดีกับหนูคอยยินดีกับผมในทุกๆรางวัลอยู่แล้วครับอย่างเมื่อกี้ วันนี้ก่อนเข้างานเฮียก็บอกว่าอุ๊ยรอลุ้นรอลุ้นรางวัลนี้ของหนูเลยครับ เฮียแบบเหมือนเราก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ3ปีกว่าๆแล้วครับเราจริงๆเราเป็นมากกว่า partner อีกครับเหมือนเราก็เดินทางมาเรื่อยๆเราก็ลุ้นรางวัลนี่แหละมาด้วยกันเรื่อยๆหลายปีแล้วครับ ก็คอยเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆไม่ว่าเรื่องไหนเราก็จะอยู่ข้างกัน คิดว่าแล้วก็คิดว่าจะอยู่ข้างกันไปอีกนานด้วยครับ
อ่า
โอเค
นอกจากพี่ซีแล้วเนอะทั้งทุกคนในค่ายเมื่อกี้ตอนที่ประกาศชื่อแบบว่าเป็นแบบนุนิวอะไรเงี้ยโอ้โหกระโดดดีใจเฮกันใหญ่เลย
เฮเลย
โอ้โฮตอนนั้น ผมนั่งอยู่แล้วก็ตอนกำลังจะประกาศปุ๊บกล้องมาอยู่ข้างหน้าแล้วผมหือผมก็เอ๊ะแล้วเอ๊ะทำไมกล้องมาอยู่
หรือว่าจะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะและเอ๊ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นนุนิวปุ๊บฮะ
อืม
แล้วแบบไม่รู้หน้าออกไปในกล้องยังไงด้วยครับ <laughs> แต่ตกใจมากครับตกใจมาก
moment ตอนนั้นนี่คือยังไงบ้าง moment ที่แบบว่าพอเป็นเราแล้วอะเพราะว่ารางวัลนี้ยิ่งใหญ่มาก
ก็ มันดีใจมากอยู่แล้วอะครับมันแบบตอนบนเวทีก็เหมือนมีอยู่จึ๊กหนึ่งที่ น้ำตามันจะไหลออกมาแต่ว่าไม่เอาไม่อยากร้องไห้ไม่อยากร้องไห้ครับก็เลยไม่ร้องดีกว่า
อืม
แต่แบบผมรู้สึกว่า รางวัลนี้พี่ๆที่เข้าชิงเยอะมากๆด้วยครับก็พี่ๆทุกคนน่ะจริงๆเป็นขวัญใจของผมหมดเลยครับ
อืม
ใช่ในวันนี้ก็ดีใจเป็นเกียรติมากเลยครับ
แต่ขอแอบแซวนะคะผู้จัดการคือร้องไห้น้ำตาไหลพรากเลยพี่ส้มค่ะ
อ๋อพี่ส้มครับพี่ส้ม
<chuckles>
เป็นแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่คอยดูแล
อืม
นุนิวพี่ซีด้วยครับเฮียซีนุไม่ใช่พี่ซี <chuckles> ไม่ชินกับการเรียกพี่ซี
เออเออ
ZeeNuNew ครับแล้วก็ดูแลแบบพวกเราบ้านดูมันดิมาพี่ส้มถือว่าเป็น ผู้ใหญ่ที่สำคัญมากๆแล้วแบบ พี่ส้มจะคอยดูแลคอยไปตามงานนู้นงานนี้ด้วยต่างๆแล้วแบบ ตอนได้รับรางวัลพี่ส้มก็ร้องไห้ขอบคุณพี่ส้มนะครับ
เออ ส้มขอบคุณ
อยู่นี่เลย
<chuckles>
พี่ส้มไม่ต้องร้องไห้นะรางวัลมาให้แล้ว
โอเค <chuckles>
ก็เรียกว่าเป็นที่รักของทุกคนรอบตัวเนอะ
อืม
ครับ
มอบรางวัลนี้ให้กับแฟนๆนะคะแฟนๆก็เป็นคนที่ support
มอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนเลยครับทั้งแฟนๆแล้วก็ประชาชนทุกคนด้วยครับจริงๆรู้สึกว่า
อืม
จะรับรางวัลนี้ก็ยังเกรงๆอยู่ครับก็จะพยายามไม่ใช่พยายามสิจะปฏิบัติตัวให้ดี ให้เหมาะสมกับรางวัลนี้ครับ
น้องนิวมันยิ่งทำให้เราภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้างอะกับการที่เราเลือกมาอยู่ในวงการบันเทิงทำงานที่เรารักแบบนี้กับรางวัลนี้อะ
ทำไมนะครับ
มันยิ่งทำให้เราภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้างอะกับการที่เราแบบเลือกมาทำงานตรงนี้กับวงการนี้กับสิ่งที่เรารัก
อืม ภูมิใจครับรู้สึกว่ามีกำลังใจในการ ผลิตผลงานออกมาอีกเยอะมากๆเลยครับเพราะ จริงๆมันก็มีบางช่วงนะครับที่รู้สึกว่าแบบ บางทีก็เริ่มท้อเริ่มอะไรบ้างแต่ว่าพอได้กำลังใจจากแฟนๆแล้วก็ทุกครั้งที่มีการโหวตเกิดขึ้นแฟนๆก็จะช่วยแบบ support ตลอดมันทำให้ผมเห็นว่าแบบโอเคเรายังมีแฟนๆอยู่ตรงนี้ทุกคนยังไม่ได้หายไปไหนครับถ้าวันหนึ่งทุกคนหายไปผมก็อาจจะหายตามไปด้วยแต่ถ้าแฟนๆยังไม่หายผมก็อยู่นี่แหละครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่นิวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ อินเสิร์ตไหมคะ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับ
ส้มร้องไห้อีกแล้ว ส้มร้องไห้อีกแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับ
ส้มร้องไห้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยส้มอย่าร้องสิเดี๋ยวผมร้องตามนะ
ร้องไห้อีกแล้ว
เรียบร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูป
ขอบคุณ
ร่วมกัน คนสามคนร่วมกัน
ครับ ขอกล้องนี้ก่อน ขอกล้องนี้ก่อนนะคะพี่นุนิว รบกวน
อะไรเลยค่ะ
หันมาตรงกลางหน่อยได้ไหม
ตรงกลางด้วยได้ไหม
โอเค
ข้างหน้า
ข้างหน้าหน่อยตกไฟ
ได้เลย มีไฟยังคะ
ตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ ขอกล้องนี้นะคะ หนึ่งสอง โอเคขอกล้องนี้นะคะ ดูเรื่องด้วยเอาไปขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะ ฝากมือด้วยลูกขอกล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะ ตรงนี้ครับ กล้องต่อนะกล้องนี้นะคะ
ตรงนี้ครับ
ขอกล้องล่างหน่อยค่ะกล้องมาถือข้างล่างหน่อยนะคะ กล้องมาถือข้างล่างหน่อยค่ะ เบกกี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จอย ปิดปิดปิด ท้ายแล้ว ครับ ขอเยี่ยมเยี่ยมหน่อยนะคะ เย้
เย่เย่
พักผ่อนนะ
เลยครับไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
เด็กสองคนลูก
ครับ